สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ผ่านมาเจอคลิปวิดีโอคลิปนี้ ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า ผมมีประเด็นอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ ก็คงจะเกี่ยวกับเรื่องการเมือง อีกนั่นแหละครับ อืมไม่รู้เป็นไรนะครับช่วงนี้ พรรคการเมืองที่ชื่อว่าพรรคเพื่อไทย ไม่ได้เตือนผู้ที่เป็น ผู้สนับสนุนของพรรคเลยว่าอย่าทำอะไรที่มันเกินเลย เกินขอบเขตให้ตัวเองต้องเดือดร้อน เพราะอะไรครับเพราะล่าสุด คุณเคสามถุยอีกแล้วครับ จะบุกไปที่อปท ไปแจ้งความให้ดำเนินคดี กับ คุณแม่ หน่วยร้อยแคนใช่ไหมครับ ทั้งนั้นที่เขาไม่ได้มีมีมีหลายหลายหลายนั่นน่ะแต่ก็ไปหาเรื่องเขาน่ะ ทำไมอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น รับไม่ได้ไงที่เขาทำการอัดเป็นอะไรนะ คำกลอนน่ะลงใน TikTok รับไม่ได้ หาว่าเขาเขาเอา fake news มาลงในระบบคอมพิวเตอร์คือ เอาข้อมูลเท็จมาลง แล้วบอกว่าตัวเองมีข้อมูลจริงไม่ใช่ข้อมูลเท็จอืม กำลังนั่งกินข้าวอยู่ครับ แต่ว่าอยากจะเตือนสติไปที่คนเสื้อแดงหน่อยหนึ่งว่า คุณเป็นควายอ่ะ เขาไม่อนุญาตให้กินข้าว เขาให้กินหญ้าแทนข้าวครับ ประเทศไทยนี่โคตรน่าสงสารนะ จริงๆผมอยากจะฝากไปถึงคนสงขลาหน่อยนะ อ่ะทำไมอ่ะ เคสามถุยก็เคยพูดจาหมิ่นประมาทคนที่ตายไปแล้วครับ อดีตประธานองคมนตรี และเป็นคนของสถาบันด้วย ถ้าฟ้องได้ผมอยากให้ฟ้องนะ ทีนี้ ผมก็มีโอกาสได้ไปดูช่องทีวียี่สิบสี่ คือช่องนี้เป็นช่องที่เรียกว่า เขาเป็น คนของพรรคเพื่อไทยโดยกำเนิดและเกิดที่นั่น พร้อมตายที่นั่น เขาด่าสื่อมวลชนของประเทศไทยครับว่าไม่เป็นกลาง แต่ในขณะที่เขาลืมส่องกระจกดูตัวเองก็ไม่เป็นกลาง คุณเป็นสื่อมวลชนเหมือนกับคนทั่วไปแต่กลับกลายเป็นว่าสื่อมวลชนให้กับนายทุน คุณไม่เข้าข้างประชาชนแต่คุณเข้าข้างนายทุน ประชาชนบางส่วนก็เข้าข้างนายทุน แล้วหลายคนที่มานั่งดูผมก็วิจารณ์ผมเสียเสียหาย ด่าผมว่าเมากาวหรือเปล่าอย่างงู้นอย่างนี้แล้วคุณน่ะ รักเขาเขามากขนาดนั้นเลยเหรอ คุณพ่อขายฝัน คุณอาขายขายข้าว หลานสาว ขายทุเรียนอ่ะขายชาติ อืม มีตรงไหนผิดบ้างไหม คุณพ่อขายฝัน คนก็ฝันเฟื่องไปเรื่อยเปื่อย แล้ว รัฐบาลทักษิณ ทำตัวเป็นเจ้าหนี้เงินกู้ในระบบ ปล่อยเงินกู้ผ่านโครงการ หมู่บ้านละล้าน คุยสดิบดีให้ประชาชนเอาเงินใน เอาเงิน ในโครงการนี้ไปลงทุนทำธุรกิจให้ได้กำไร แล้วท่านก็ให้เอา แล้วก็ให้ท่านเอาเงินกลับมาคืนที่หมู่บ้าน เพื่อหมู่บ้านจะได้เอาเงินนั้นไปให้คนอื่นหมุนต่อ คนสมัยนั้นเขาไม่ได้คิดแบบนั้นกัน ถ้าเขาคิดจะทำธุรกิจ เขาคงไม่เข้าไปกู้หนี้ยืมสินของหมู่บ้านแล้วเอาไปซื้อของเข้าบ้านเต็มหรอกครับ สินค้าเงินผ่อนเต็มมากในยุคนั้นน่ะราชินี ราชาเงินผ่อนก็มีราชินีเงินดาวก็เยอะแยะยุคนั้นน่ะ แต่สุดท้ายเป็นไงครับพอทักษิณหมดอำนาจทุกคนโดนยึดของหมด ตู้เย็นโทรทัศน์ทีวีอะไรแล้วแต่ยึดไม่จ่ายกูยึด เรียบร้อยจบ รถมอเตอร์ไซค์บ้างรถกระบะบ้างรถ เก๋งบ้างอะไรบ้างที่คือคือไปกู้กันมาน่ะจากกองทุนหมู่บ้านน่ะ นั่นคือการปล่อยกู้โดยรัฐบาลทักษิณ แล้วคุณทักษิณเกือบจะทำ สำเร็จอีกอันนึงก็คือหวยออนไลน์ หรือหวยบนดินน่ะ คือลากหวยใต้ดินขึ้นมาทำบนดิน คืออยากให้คนติด เสพติดการเล่นเล่นหวยอ่ะ คือ ก็ไม่สำเร็จ ถัดมาคุณนายอะไรนะ ลูกสาวของเขาก็คิดอะไรหวยเกษียณใช่ไหม บอกว่าถ้าซื้อไม่ถูกไม่เป็นไรเราจะเก็บให้ท่านจนกระทั่งอายุครบหกสิบปีแล้วเราจะคืนให้ท่าน ถึงเวลาหกสิบปีไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่าไม่ทราบ ท้ายที่สุดก็นั่นแหละครับมีคนบอกว่าอะไรนะคุณพ่อขายฝันคุณอาขายข้าว ลูกสาว หลานสาวขายชาติผมแถมไปเลยคือขายทุเรียนด้วย ผลไม้ที่แพงมากยังไปขายเขาอีก แล้ววันนี้เคสามถุยก็ด่าคนไปทั่ว จนไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ย ไม่ได้มีค่ากับใครเลย ถ้าอาเป็นจตุพรหรือเป็นออาคปทเนี่ย เออ เขาอาจจะคุยกับท่านหน่อยนึงนะเพราะท่านก็มีปัญหากับเขาใช่ไหมแต่คนอื่นไม่มีใครด่าท่านไม่มีใครยุ่งกับท่าน อยู่ให้ฉลาดหน่อยก็ไม่ได้คุณเคสามถุย อยู่ในที่ของตัวเองอย่าไปด่าคนอื่นเขา เพราะว่าคุณด่าเขาแล้วคุณได้อะไรไป เขาไม่เคยด่าคุณแต่คุณกลับไปด่าเขา คุณก็ไม่ต่างจากคนบ้าที่ผมกำลังนั่งคิดอยู่ว่า สโลแกนเขาพูดอย่างเงี้ย ถ้าบ้าเขาว่าให้ไป สุราษฎร์ แต่ถ้า คุณเป็นแค่ปราสาทให้มาอยู่สงขลา ก็เลยไม่รู้จะให้อยู่จังหวัดไหนดีเนี่ย กูว่าถ้ามาสงขลาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แค่ไปโรงพยาบาลประสาทเนี่ย ได้ไปนอนโรงพยาบาลจริงๆอ่ะ ข้อหาโดนคนสงขลากระทืบ เพราะไปกล่าว เขาเรียกว่าพาดพิงถึงคนที่ตายไปแล้วด้วย เป็น เจ้าของบ้าน สี่เสาเทเวศแล้วกัน แล้วสำคัญเขาก็เป็น ประธานองคมนตรี นั่นคือคนของ สถาบันด้วยครับ ไปกล่าวหาเขาเฉยเลย นี่ผมไม่เข้าใจนะว่าประเทศไทยเนี่ย มันอะไรกันนักกันหนา อืมผม จริงๆผมอยากจะพนันกับคนดูนะแต่ไม่เอาดีกว่า คุณเชื่อหรือไม่ว่าเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย พรรคประชาชนได้อีกแล้ว ได้ถล่มทลายด้วย แต่กลับไม่ได้บริหารประเทศ เพราะมัวแต่ไปยุ่งมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ไง ทีนี้ตอนนี้ มีหลายคนนะครับออกมาพูดจาว่า คปท.เอ่ยหรือว่า หรือว่าน้องส้มของเราเนี่ย ทวินหา รัฐประหารจะลากรัฐประหารออกมาไม่ใช่ทั้งคู่ งานนี้ไม่ใช่น้องส้มแล้วก็ไม่ใช่คปท.ฟังให้ดีนะครับ คนที่จะลากรัฐประหารออกมาก็คือเสื้อแดงทั้งหมด ทำไมครับ คุณก็จะรีบออกมาปกป้องเจ้านายตัวเองไงเพราะมันทนไม่ไหวแล้วอะ โดนด่าทุกวันโดนด่าทุกวันอยู่ในที่ ที่ของเราไม่ได้ต้องออกมาต้องออกมาพอคุณออกมาปั๊บออกมาทำไม คุณออกมาคุณก็อาจจะไป เปิดศึกกับ เขาเรียกว่าอดีตมิตร ที่กลายเป็นศัตรูในปัจจุบัน จากนั้นพอมีเวทีขึ้นมาปราศัยกันไปปราศัยกันมาฮึมฮึมกันไปฮึมฮึมกันมาเดี๋ยวก็มีการ รัฐประหาร แต่ทีนี้ไม่รู้ว่าใครจะได้เป็นนายกคนใหม่ เพอเพอ พอรัฐประหารเสร็จใช่ไหมครับ ผมอยากให้คณะรัฐประหารเนี่ย ปิดประเทศสักยี่สิบปีสิ เอาตรงๆเลยปิดประเทศจากนี้ไปยี่สิบปีหรือสามสิบปีก็ได้ ถ้ารัฐประหารปีนี้นะให้เปิดอีกทีปีสองพันห้าร้อย เก้าสิบแปด ตอนนั้นผมอาจจะตายไปแล้วนะ ผมอยากจะดูคนรุ่นนี้ ว่าบวกไปสามสิบปีอ่ะ ถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชรกันเป็นแถวแล้วน่ะ จะรู้สึกยังไง แต่เกิดคนยุคยุคนั้นเกิดเห็นว่าโอ้ยประเทศเราดีขึ้นทันทีทันใดคือ เทคนิคคือปิดไปเลยไม่ต้องให้ให้ใครออกมา อะไรแบบเนี้ยเพราะมันน่าเบื่อ เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าคปท.หรือ พันธมิตรเดิมกปปสเดิม จะเป็นคนพาทหารออกมาโนนปชครับ แต่ถ้านปชไม่ออกมาทหารก็ไม่มา เมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้วนปชกับกปปสและพทม กำลังจะ มีเรื่องมีราวกัน ลุงตู่ขออนุญาตยึดอำนาจ ยึดเสร็จครองมา แปดเก้า ปีคนด่าทั้งประเทศ พอลุงตู่ไป ผลงานลุงตู่เนี่ยก็เปรียบเสมือนน้ำลดตอผุด เปรียบเสมือนน้ำลดตอผุด คนเห็นผลงานกันเยอะแยะ เอ่อช่องอื่นผมจำไม่ได้นะแต่ที่จำได้คือช่องกบมโน คนนี้เอาเรื่องของลุงตู่มาพูดซะผมนี่เถียงไม่ทันเถียงแทนไม่ได้ เออเขาพูดถูกอ่ะ หนึ่งในนั้นคือลุงตู่เป็นคนที่ทันสมัยยิ่งกว่ารัฐบาลเพื่อไทยอีก เพราะลุงตู่เป็นคนปฏิวัติ ระบบการเงินของประเทศ ให้ทันสมัย ชนิดที่เรียกว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังเท้า มันสมองของคุณทักษิณชินวัตรเองยังสู้ลุงตู่ไม่ได้เลยครับ เพราะอะไรครับ ลุงตู่เป็นแค่นายทหาร แต่กลับคิดระบบพร้อมเพย์ขึ้นมาได้ยังไงไม่ทราบ แล้วที่สำคัญ คิว อาร์ Code มาในยุคลุงตู่เลย ก่อนหน้านั้นเรายังไม่มีระบบออนไลน์ที่มันชัดเจนเรายังไม่มีมือถือสมาร์ทโฟนกันทั้งประเทศ ยังไม่มี คือมันเริ่มเริ่มเขาเรียกว่าเป็นการฟักตัวแล้วล่ะว่ามีสมาร์ทโฟนโผล่เข้ามาบ้างแล้ว แล้วคนที่จะซื้อได้ก็ในยุคนั้นก็คือคนระดับกลางขึ้นไป ส่วนคนระดับกลางลงมาหาคนระดับล่างก็ใช้กดปุ่มต่อไปนะครับ ผมรู้จักมือถือหน้าจอสัมผัสปีห้าเก้า จนถึงทุกวันนี้ผมได้รู้ว่า ถ้าเรายังมีโทรทัศน์ในระบบ อนาล็อก หรือดิจิตอลโดยไม่มีมือถือ เราก็เปรียบเสมือนคนไทยที่ถูกกล่อมประสาทว่าเอาละ มันมี เหตุการณ์อะไรแล้วแต่เกิดขึ้นตรงไหนเกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ย เราก็จะถูกปิดหูปิดตาไม่ให้รับรู้เหมือนกับตอนนี้หลายๆคนออกมาพูดไง สื่อประเทศนี้ปิดหูปิดตาคนไทยไม่อยากให้ให้รับรู้เรื่องที่ถูกต้องเรื่องที่นู่นนี่นั่นว่ากันไป แต่พอมีโทรศัพท์เข้ามาเกี่ยวข้องโอ้โหความรู้เพียบแน่นเต็มไปหมดเลยครับ อืม ทีนี้ลุงตู่มาเริ่มพัฒนาระบบพร้อมเพย์ใช่ไหม มีแอปกระเป๋าตังมีแอปถุงเงินมีบัตรประชารัฐโอ้โหทันสมัยไหม ปฏิวัติ ระบบการเงินของประเทศซะเรียกว่าคนไทย ที่รักพรรคเพื่อไทยเองอ่ะ ก็ยังไม่ใช้บริการของไอ้พร้อมเพย์อยู่เลยทุกวันเนี้ย ไหนมีใครไม่ใช้บอกมามั่งดิ คนไหนบอกมามั่งดิว่าอ๋อเราเราจ่ายเป็นเงินสดนะเราไม่ใช้นะไอ้พร้อมเพย์เนี่ยเราไม่เอา โอเคไอ้ร้านค้าที่ไม่เอาพร้อมเพย์เราก็เข้าใจอยู่ในบางบริบท แต่ตอนนี้พอเปลี่ยนรัฐบาลปุ๊บสิ่งที่ผมเคยพยายามจะพูดในอดีตเนี่ยขออนุญาตย้อนกลับมาพูดในตอนนี้นะ เปลี่ยนรัฐบาล เปลี่ยนชื่อโครงการ แต่วงเล็บแจกเงินเหมือนเดิม มันเกิดอะไรขึ้นครับ เปลี่ยนโครงการเปลี่ยนรัฐบาล เปลี่ยน เอ่อเปลี่ยนชื่อโครงการน่ะเปลี่ยนรัฐบาลแต่แจกเงินเหมือนเดิม คนไทยก็ไปเอาสิ จริงไหม มีใครมั่งไม่เอา ก่อนหน้านี้ที่ผมพูดเรื่องไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตไว้อะบอกว่าผมต้องการเงินสดเท่านั้นถ้าไม่ให้เงินสดผมไม่รับ หลายคนบอกว่าไงไม่เอาก็หุบปาก แล้วอย่าให้รู้นะ ว่าพอถึงเวลาที่เขาให้ไปลงทะเบียนแล้วก็ไปลงกับเขาหรืออย่าให้รู้นะไปรับเงินเข้ามา อ่าครับ สุดท้ายนายกมันแจก ไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตนี้ไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นสามกลุ่มแรกที่ได้ก็คือผู้พิการ ผู้ถือบัตรประชารัฐและผู้สูงอายุ และทิ้งอีกสามกลุ่มเอาไว้ข้างหลังคือ เด็กอายุ สิบหกถึงยี่สิบ คนลงทะเบียนแล้ว ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า และคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเลยและไม่มีบัตรประชารัฐด้วยไม่มีสมาร์ทโฟนอีก ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า เหมือนกัน อ่าแต่สื่อส่วนใหญ่เขาจะพูดแค่สองกลุ่มจริงๆมันสาม สามกลุ่ม แล้วยังไงต่อ วันนี้ก็ยังแจกไม่ได้เลยเงินดิจิตอลน่ะ แต่ขยันสร้างเรื่องใหม่คือ Entertainment Complex ลุงแอด ลุงหงา น้าปู แกร้องเพลงเพื่อไทยคาสิโนด่าแกช้ำปอด อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นคือใครคัดค้าน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผิดหมด ก็ดูตัวอย่างในเคสามถุยดิ เป็นได้แค่ เห็บหมัด ที่เกาะอยู่บนตัวสุนัข ยังอุตสาหะ จะไปยื่นเรื่องฟ้องเขาอีก ทั้งนั้นที่เขาก็ไม่ได้ด่าตัวเองด้วยตัวเองก็ไม่ได้ไม่ได้มีความผิดอะไร กับเขาคือคือคือ แม่นัดน้องสแมนเนี่ย อ่าไหนๆก็พูดคำหัวและแม่นัดน้องสแมนเนี่ย เขาก็ไม่ได้ด่าคุณเคสามถุยด้วย เขาไม่ได้ให้ค่าคุณด้วย เขาพูดถึงอดีตนายกทักษิณกับทีมงาน ว่าเมื่อก่อนเขาเคยสนับสนุนแต่วันนี้เขาไม่เอาแล้วเพราะเขารู้แล้วว่าอะไรเกิดขึ้น เขาก็เสื้อแดงเดิมนั่นแหละ แต่เขาย้ายไปเพราะอะไร เห็นกันทั้งประเทศแต่ควายใส่เสื้อแดงไม่รู้เรื่อง พูดยากเนาะ อืม ทีนี้จะไปฟ้องเขาอะ ถ้าเขาถามกลับจะตอบเขายังไงอะ เขาเอากลับขึ้นมาเป็นเรื่องเป็นราวนี่ผมอยากให้คนสงขลาฟ้องเลยเนี่ย ไปกล่าวหาอดีต ประธานองคมนตรีเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้อง นะครับ อืม เพราะฉะนั้นการเมืองช่วงนี้ผมไม่ต้องวิจารณ์อะไรเพิ่มเติมนะ เสื้อแดงเดิมหรือนปชนี่แหละ แล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ย ยังหน้าด้านจะอยู่ต่อให้ครบเทอมเพราะอะไร เพราะไปเลือกตั้งก็แพ้สิจริงไหม ถ้าไม่จริงก็เถียงได้นะ เพราะคนชนะคือพรรคประชาชน แล้วไม่ต้องคิดว่าผมจะไปเลือกด้วย ผมอยู่หาดใหญ่สงขลาอีกก็ไม่ต้องคิดว่าผมนี่สาวกของประชาธิปัตย์ลิซึมไม่เกี่ยว ผมขออนุญาตไปเลือกพรรคเล็กนะครับ แล้วไม่บอกด้วยว่าพรรคอะไร ถามว่าทำไม เหตุผลที่ผมไม่บอกเพราะยังไม่ถึงเวลาเลือกตั้ง ถึงเลือกตั้งแล้วผมก็คงไม่บอก ขออนุญาตไปเลือกพรรคเล็กคือเจ็บน้อยสุดคือ ไม่ได้คิดว่าพรรคเล็กจะได้เข้ารัฐบาลหรอกแต่ก็ไปกาให้อย่างนั้นแหละนะ อืม ก็จะประมาณนี้นะพอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวผมจะ อืม ขออนุญาตนั่งกินข้าวต่อให้จบแล้วกันนะครับ ทิ้งท้ายตรงนี้เลย ฝากหนึ่งสองกลุ่มเลยดีกว่าตอนนี้คือ สื่อมวลชนฝ่ายเสื้อแดงอ่ะ การที่คุณไปด่าว่าสื่อของภาครัฐเป็นสื่อ เอียง กระเทเล่ คุณก็เอียงเหมือนกันไม่ต้องไปด่าเขา ถ้าสื่อมันไม่ดีจริงๆประชาชนก็ตัดสินกันเอง อย่าทำตัวเป็นศาลเตี้ย เขามีเขาเขามีคนอื่นตัดสินอยู่แล้วแล้วอีกอย่างภาพทั้งหมดที่มันโผล่ออกมาในสื่อต่างๆ ถ้าคุณบอกว่านั่นคือเฟกนิว คือภาพไม่จริงเรื่องไม่จริง งานนี้ผมว่าคุณไปฟ้องเออปทได้เลย ใช่ไหม ไปฟ้องได้เลยครับ เพราะดูๆแล้วสื่อของฝ่ายเสื้อแดงเองก็ไม่ได้อยู่ตรงกลางอยู่แล้วคุณก็เลือกข้างชัดเจน ผมก็ไม่มีอะไรจะต้องพูดเยอะแยะมากมายไปกว่านี้แล้วเนาะ ต้องกราบขออภัยช่วงท้ายที่อาจจะมีเสียงลูกน้องเข้ามา ให้มันรำคาญรูหูเล่นๆนะครับ เนี่ย ธรรมชาติเลยไม่มีการเฟก แล้วผมพูดอะไรออกไปเนี่ยผมไม่ได้เขียนสคริปต์นะบอกไว้ก่อน ผมไม่เขียนสคริปต์ผมห้าสี่สามสองหนึ่ง ตั้งกล้องปั๊บอัดปุ๊บคุยได้เลย แล้วผมก็ไม่ได้กลัวว่าใครจะมาฟ้องอะไรผมนะ คุณไม่มีปัญญามาฟ้องผมหรอก เพราะเรื่องราวทั้งหมดที่ผม ดูดูผ่านตามาก็เห็นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ่ะ ก็ขออนุญาตปิดคลิปเลยแล้วกันเพราะรู้สึกรำคาญ รำคาญเสียงลูกน้องจังและ มันมีคนแปลกหน้าเดินผ่านกล้องด้านหลังครับ พอมีคนแปลกหน้าเดินผ่านกล้องอ่ะมันก็ น่าทำหน้าที่ของมันอีกเห็นไหมครับ หมาเห็นคนแปลกหน้ามันรู้จักเห่าให้เราได้ยิน บางทีเรารำคาญแหละไม่อยาก นั่นนู่นนี่เลยคือรำคาญเสียงมันแต่เรามานึกอีกทีเออหมามันทำหน้าที่ของมันนะ เช่นเดียวกันกับคนก็ทำหน้าที่ของคนครับ แล้วผมอยากจะฝากไปถึงนปชเดิมนะก็เสื้อแดงนั่นแหละ ที่ยังเหลืออยู่ สักครู่ครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มันอยู่ตรงหัวพอดีเลยครับเต็มเต็มหูเลย อ่ะ ผมขออนุญาตฝากไปถึงคน รักพรรคเพื่อไทย พรรคพลังประชาชน แล้วก็พรรคไทยรักไทยเดิมนะครับว่า คุณจะรักใครชอบใครมันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวที่ผมไม่ไปห้ามตามสบาย แต่คุณก็ไม่ควรจะไป พูดจาไม่ให้เกียรติคนที่เขารัก เดี๋ยวสักครู่นะครับ ขออนุญาตนิดนึงพอดีเมื่อกี้ผมตัดเสียงมันรำคาญมากเลยก็เดี๋ยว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 พูดใหม่ทีนะครับจะจบคลิปแล้ว ก็คืออยากจะฝากถึงนปช และคนรักพรรค พรรคไทยรักไทยเดิม พรรคพลัง ประชาชน แล้วก็พรรคเพื่อไทยปัจจุบันนะครับว่าการที่คุณจะรักใครเป็นสิทธิ์ส่วนตัวไม่ใช่สิทธิ์ส่วนรวม จะเอามาใช้ในที่สาธารณะไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้ห้ามใช้นะแต่ถือว่าใช้ไม่ได้ แล้วการที่มีคนเขาไม่ชอบใจ คนที่คุณรัก เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ก็เป็นสิทธิ์ของเขาไป ถ้าคุณมองว่าที่นี่คือประชาธิปไตย คุณก็ไม่มีสิทธิ์เอามือไปอุดปากใครว่าห้ามพูด แล้วอีกอย่างตอนนี้ผมขอ เน้นย้ำเลยคนที่ด่าสื่อมวลชนว่าไม่เป็นกลาง มันมีสื่ออยู่สองประเภทในในสังคมตอนนี้ สื่อที่มีใบประกอบวิชาชีพ คือสื่อหลักที่อยู่ในโทรทัศน์ในวิทยุ ในในโลกออนไลน์ต่างๆกับผมก็คือ ส่วนที่สองของประเทศ คือสื่อที่ไม่มี ไม่มีใบประกอบวิชาชีพ และไม่ได้เป็นคนหาคงหาข่าวอะไรชิบหายตายหาเลยครับ อาศัยอย่างเดียวคือตอนนี้ผมเปิดในโทรศัพท์ในโทรศัพท์ดู อันไหนถูก ผมเอามาขยายความต่อแล้วก็ เห็นด้วย อันไหนผิดก็เอามาพูดแบบนี้แหละ นะ เพราะฉะนั้นที่ผมพูดไปทั้งหมดผมไม่ได้มีเจตนารมณ์จะให้ใครทะเลาะกับใคร แต่ผมอยากจะฝากไปถึงคนที่อ้างว่าสื่อของรัฐเอียงข้าง คุณก็เอียงข้างไปเลือกทักษิณ แล้วจะไปด่าสื่อเขาทำไม ถ้าคะถ้าคุณจะบอกว่าสื่อที่เป็นกลางจะต้องเลือกทักษิณเหรอ ผิด คุณต้องเลือกประชาชนเลือกประเทศชาติ ไม่ใช่เลือกทักษิณ อ่ะผมพูดประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวต่อแล้วกัน โอเคครับ ท้ายคลิปวิดีโอเหมือนเดิมนั่นแหละ ทิ้งท้ายด้วยหมายเลขบัญชีเดิม เผื่อใครที่รำคาญรำคาญจะมาคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ผมก็ไม่ว่านะ ผมก็จะรออ่านนั่นแหละ ธนาคารทหารไทยธนชาติสาขาใหญ่ ธนาคารทหารไทยธนชาติสาขาใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดีชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี เลขที่บัญชี สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง สมมุติว่ามีใครมาบอกคุณว่าผมเปลี่ยนหมายเลขบัญชีแล้ว กรุณาถามคนที่เขามาบอกคุณด้วยว่า ชื่อบัญชีสะกดตามนี้หรือเปล่า ยอยักษ์สระอุทอทหารทอทง กอไก่สระอารอเรือไม่มีนอนเนนกาลันชื่อ นามสกุลครับหอหีบงองูสบฤษีกาลัน พอสำเภาแม่นอากาศกอไก่ดอเด็กสระอีตามนี้ไหม ถ้าใช่โอนเงินมา ถ้าไม่ใช่อย่าโอน เดี๋ยวเกิดพลาดขึ้นมาเขาบอกชื่อปั๊บ เอ้ามันสะกดผิด เฮ้ย มันสะกดผิดอะ ทั้งชื่อทั้งนามสกุลน่ะ แต่มันอ่านเหมือนกันน่ะเป็นไปได้ เช่นคำว่าการมันใส่นอนเนนกาลัน พักมันใส่พอพาน หรืออ่ามันใส่พอพาน หรือว่าหง ไม่สบฤษีเป็นสออื่นแทนอ้าว ทีนี้มันกลายเป็นอะไรขึ้นมาครับ ผมเจ้าของช่องถูกด่าอีก ว่าผมไปหลอกลวงชาวบ้านหลอกให้โอนเงินให้ แล้วสุดท้ายก็ไปโอนเงินให้มิจฉาชีพ อย่านะครับเตือนกันด้วยความหวังดี โอเคครับก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วสำหรับคลิปนี้ ก็ประมาณนี้เนาะผิดพลาดอะไรตรงไหนยังไงผมก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วย แล้วก็ฝากไปถึง เค สาม ถุยนะครับ ถ้าได้มีโอกาสมาดูคลิป คุณนี่ค่อนข้างปากเสียนะ ด่าคนไปทั่ว ก็เพลาๆลงซะบ้าง คนอื่นที่เขาเห็นต่างเนี่ยเขาไม่ได้ด่าคุณเขาด่าทักษิณด่าพรรคเพื่อไทยด่าตระกูลชินวัตร เขาไม่ได้ด่านามสกุลคุณแล้วก็พ่อแม่พี่น้องคุณไม่เกี่ยว แล้วขอร้องเป็นการส่วนตัวแล้วก็ทิ้งท้ายว่า อย่ามากล่าวล่วงกับคนที่ตายไปแล้วเลยนะให้เกียรติเขาหน่อยเขาก็ตายไปหลายปีแล้ว อดีต ประธานองคมนตรีที่อยู่จังหวัดสงขลาเนี่ย เดี๋ยวคราวหน้าคราวหลังเนี่ยอยากกินเต้าคั่วเนี่ยไม่ได้กินอีก ข้าวเหนียวไก่สูตรต้นตำรับก็กินไม่ได้อีกเพราะเข้ามาเดี๋ยวก็เดี๋ยวเขา เขาแจกอย่างอื่นให้กินแทนครับ ข้าวเหนียวไม่ได้กินจะได้กินเท้าแทนเนี่ย นะครับอืมประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับก็ยาวมามากพอสมควรแล้วก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งรับประทานอาหารต่อแล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้า คอมเมนต์กันดีๆหน่อยนะ และอย่ามาบูลลี่อะไรกันเยอะแยะมากมายเรื่องหน้าตาด้วยส่วนหนึ่งหรือแม้กระทั่งไอ้คำพูดที่บอกว่า เมากาวหรือเมายาอะไรเนี่ย ใช้ไม่ได้นะครับอืม โอเค พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรรอดูครับผมจะไม่หยุดอัดวิดีโอเนาะ แต่เรื่องของศาสนาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปในอนาคต คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ